ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่ Family กันด้วยนะครับ รวดเร็วทันใจจริงๆครับสำหรับทางด้านแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับเปิดตัวคว้าทางด้านฐิติพันธ์ร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งครับประกาศคว้าตัวเจ้านิวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์กองกลางพลังไดนาโมจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดเข้ามาเสริมแกร่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านแข้งเทพครับได้บรรลุข้อตกลงยืมตัวทางด้านฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์จนจบสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับและจากนั้นได้เซ็นสัญญายาวต่อเนื่องสามปีครึ่งครับหรือสิ้นสุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียวครับและสำหรับทางด้านฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ครับเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งเมืองทองยูไนเต็ดสุพรรณบุรี เอฟ ซี แบบยืมตัวสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด บี จี ปทุมยูไนเต็ดและโออิตะทางด้านเจลีกญี่ปุ่นที่ยืมตัวไปเล่นครับส่วนในนามทีมชาติครับก็ติดทีมชาติไทยชุดเยาวชน ยู สิบเก้า ปี ยู ยี่สิบสาม ปีและชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปัจจุบันครับสำหรับทางด้านฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์กับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในการลุยศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับที่อยู่ในช่วงที่มีข่าวทางด้านการย้ายทีมของสตาร์ดังชั้นนำระดับทีมชาติไทยหลายคนครับซึ่งก่อนหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านชาริล ชัปปุยส์ครับกองกลางลูกครึ่งหล่อไทยสวิตเซอร์แลนด์วัย ยี่สิบเก้า ปีครับและก่อนหน้านี้ครับเทพบุตรลูกหนังแห่งเลือดสวิตครับตกเป็นข่าวย้ายทีมแบบยืมตัวออกจากทางด้านลัวแพทสเตเดียมของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเพื่อหาตำแหน่งตัวจริงกับสโมสรอื่นในไทยลีกครับโดยตกเป็นข่าวกับหลายทีมทั้งทางด้านราชบุรี เอฟ ซี เมืองทองยูไนเต็ดสุพรรณบุรี เอฟ ซี หนองบัวพิชญ เอฟ ซี รวมถึงชลบุรี เอฟ ซี อีกด้วยเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการย้ายทีมแบบยืมตัวของทางด้านชาริล ชัปปุยส์ครับติดปัญหาที่ค่าเหนื่อยของเจ้าตัวที่อยู่ในลีกที่สูงมากเกินกว่าที่หลายสโมสรจะจ่ายไหวครับในช่วงที่ฟุตบอลไทยยังไม่มีการเตะและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงรุนแรงในประเทศไทยครับทำให้สภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศย่ำแย่อย่างหนักครับและทั้งนี้ครับเป็นผลให้สถานการณ์การย้ายทีมของชาริล ชัปปุยส์นั้นครับอาจจะไม่เกิดขึ้นในช่วงตลาดนักเตะรอบนี้ครับและมีความเป็นไปได้ที่เจ้าตัวจะอยู่สู้แย่งเพื่อตำแหน่งภายในทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเพื่อพิสูจน์ตัวเองก่อนจะดูข้อเสนอการย้ายทีมครั้งนี้ในช่วงตลาดซื้อขายรอบที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับสำหรับทางด้านชาริล ชัปปุยส์ครับ ในขณะที่ทางด้านแนวรุกเซมบ้าของแข้งเทพครับตั้งเป้าหมายยิงประตูในศึกไทยลีกให้ได้เยอะที่สุดเพื่อทำลายสถิติของทางด้านเครตันซินวาครับโดยที่ทางฝั่งเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสครับแนวรุกชาวบราซิลจากทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับออกมาเปิดใจผ่านทางด้านไทยลีกครับตั้งเป้าหมายยิงประตูได้เยอะที่สุดเพื่อทำลายสถิติดาวยิงตลอดกาลสูงสุดของทางด้านเครตันดาซิลวาของหน้าเพื่อนร่วมชาติที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่ในลีกของประเทศอินเดียครับโดยทั้งนี้ครับดาวยิงวัยย่าง สามสิบสาม ปีครับยิงประตูรวมในศึกไทยลีกตลอดกาลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประตูครับหลังอันดับที่สองตามหลังทางด้านเคตันซินวาแค่ สิบเอ็ด ประตูเท่านั้นครับซึ่งทางด้านเคตันซินวาครับปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีครับกำลังค้าแข้งอยู่กับสโมสรทางด้านเบงกาลู เอฟ ซี ครับทีมในลีกสูงสุดของอินเดียครับ และสำหรับทางด้านเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสครับเริ่มย้ายมาค้าแข้งในลีกของเมืองไทยกับสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก เมืองทองยูไนเต็ดระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ การท่าเรือ เอฟ ซี ระหว่างปี สองพันยี่สิบ และทรูแบงค็อกยูไนเต็ดปี สองพันยี่สิบ ถึงปัจจุบันแหละครับซึ่งเกม matchday แรกในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทางด้าน ทรูแบงค็อก ยูไนเต็ด มีคิวบุกไปเยือนทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดในระหว่างวันที่ สามถึงห้า กันยายนนี้ครับโดยรอทางฝ่ายทางด้านจัดการประกาศการวันแข่งขันและเวลาสถานที่อีกครั้งครับสำหรับทางด้าน ทรูแบงค็อก ยูไนเต็ด ครับ ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับแชมป์เก่าของศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่ยังคงเป็นเต็งหนึ่งของการลุ้นทางด้านแชมป์ฤดูกาลนี้ครับและเป็นทีมเดียวของไทยลีกครับที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของศึกฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะต้องออกไปเยือนทางด้านชุนบุงกุนไดมอเตอร์ทีมดังของประเทศเกาหลีใต้อีกด้วยนะครับและซึ่งหลังจากนี้ครับทางด้านเดอะเรบิทครับมีข่าวว่ากำลังจะเสียกองกลางตัวหลักดีกรีทีมชาติไทยอย่างฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์มิดฟิลด์พันดุวัย ยี่สิบเจ็ด ปีออกจากทีมไปครับเนื่องจากเจ้าตัวจะหมดสัญญาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าครับและได้เก็บของออกจากทีมไปเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับไม่ได้มาซ้อมกับทีมเป็นเวลาสักพักแล้วเลยครับ โดยที่ขนาดล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งก็ได้รับรายงานมาว่าสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับจะยังไม่เสริมทัพในตำแหน่งกองกลางเพิ่มเติมแต่อย่างใดครับแม้จะมีข่าวนักเตะอย่างทางด้านพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลมิดฟิลด์ตัวรับจอมขยันจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในช่วงก่อนหน้านี้ก็ตามครับเนื่องจากทางด้านเดอะเรบิทครับยังคงเชื่อมั่นในกลุ่มกำลังที่เหลือในแดนกลางโดยเฉพาะมั่นใจกับทางด้านเจ้าอินชัยวัฒน์วิรชาติครับกองกลางเชิงสูงที่จะสามารถทดแทนการหายไปของเจ้านิวได้ครับและรวมกับทางด้านกองกลางที่ยังคงมีอยู่แล้วครับและในซีซั่นนี้ครับที่จะถึงนี้ครับแม้จะไม่มีทางด้านฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ครับแต่ บี จี ภายใต้การคุมทัพของวิทมันครับกุนซือจากออสเตรเลียครับยังคงเหลือกองกลางให้เลือกใช้อีกหลายรายครั้งสารัชอยู่เย็นเควินอินเกโซสุมัญญาปุริสายชัยวัฒน์วิรชาติฉัตรมงคลทองคีรีณัฐพลวรสุดรวมถึงทางด้านจักรพันธ์ไพสุวรรณก็สามารถเล่นได้ในตำแหน่งกองกลางตัวรับได้อีกด้วยเลยครับสำหรับทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับ ในขณะที่ทางด้านชลบุรี เอฟ ซี ครับทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลไทยลีกครับประกาศวันเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ครับแฟนบอลเตรียมจับจ้องกันได้เลยครับโดยพร้อมเปิดจำหน่ายวันแรกเลยครับในช่องทางออนไลน์เท่านั้นครับซึ่งการเปิดตัวจำหน่ายทางด้านผ่านรูปแบบทางด้าน ซี จี ไอ พิเศษในระบบถ่ายทอดสดฟุตบอลทันสมัยที่ช้างเนรมิตขึ้นมาเป็นพิเศษในครั้งนี้ครับโดยที่คุณทางด้านวิทยาคุณปลื้มครับประธานสโมสรได้เปิดเผยว่าเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ทางสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ครับเป็นผู้สนับสนุนหลักผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างได้ทราบถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับแฟนฟุตบอลและสโมสรแห่งนี้ครับทั้งผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในแง่สุขภาพความเป็นอยู่และเศรษฐกิจที่ทุกฝ่ายกำลังเผชิญอยู่ครับรวมถึงตัวสโมสรเองที่ต้องแบกรับภาวะค่าใช้จ่ายมาอย่างยาวนานในช่วงที่ฟุตบอลลีกไม่สามารถทำการแข่งขันได้ครับและทั้งนี้ครับในส่วนการจับจ่ายเลือกชุดการแข่งขันหนึ่งตัวสำหรับแฟนๆฉลามชลครับและแฟนๆฟุตบอลชาวไทยจะได้รับส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยบาทจากช้างครับเพื่อแบ่งเบาภาระส่วนนี้จากเดิมที่เป็นส่วนลดจากสโมสรที่เป็นผู้มอบให้ในขณะเดียวกันครับสำหรับช้างครับยังสมทบทุนเพื่อมาอีกตัวละหนึ่งร้อยบาทครับโดยเงินส่วนนี้จะถูกรวบรวมไปใช้ทางด้านช่วยเหลือแฟนๆและสังคมทางด้านชาวชลบุรีที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือในหลายๆภาคส่วนครับเช่นอุปกรณ์ป้องกันตัว สำหรับบุคลากรที่ทำงานในด้านหน้าและอุดหนุนร้านอาหารและกิจกรรมรถเข็นอาหารร้านย่อยครับใช้บริการไรเดอร์เพื่อนำส่งงานอุปกรณ์ไปยังพื้นที่เดือดร้อนเป็นต้นไปครับสำหรับชลบุรี เอฟ ซี รอลุ้นกันได้เลยครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ครับสำหรับชุดแข่งขันใหม่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับสำหรับทางด้านชลบุรี เอฟ ซี ครับ ในขณะที่ทางด้านทศวรรษครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางด้านทัพแข้งเทพครับเชื่อมั่นศักยภาพของทีมแข็งแกร่งขึ้นจากปีก่อนครับชี้การเจอทีมลุ้นแชมป์ในช่วงเปิดหัวของฤดูกาลถือว่าเป็นเรื่องดีครับโดยที่ขนาดเจ้าปิงครับทศวรรษครับออกมาเปิดใจว่าทางด้านแข้งเทพเริ่มมีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องครับหลังจากที่ได้มีเวลาการปรับจูนเทคนิคกับโค้ชแบนเพราะมองเห็นถึงข้อดีของการเจอทีมลุ้นแชมป์ในช่วงต้นฤดูกาลเพื่อจะทำให้ทีมได้เปรียบในการปรับจูนทีมในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับและสำหรับรายละเอียดของการเปิดเผยดังกล่าวครับเจ้าปิงได้ออกมาเปิดใจถึงการสู้ศึกไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด กับสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับว่าในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาครับนักเตะทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมกันมากขึ้นครับเพราะพวกเราพยายามตามตามตามระบบของพี่แบนครับนั่นก็คือการมีวินัยในการเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อเราทำเกมรุกเรามีตัวสร้างสรรค์เยอะอยู่แล้วครับพอเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของเกมรับทุกคนต้องลงมาช่วยกันให้เยอะพอสมควรครับ support กันและกันมากขึ้นซึ่งตรงนี้ครับผมเชื่อว่าภาพรวมของทีมเราน่าจะดีขึ้นในฤดูกาลนี้ครับและทางด้านในส่วนของที่ทีมทางด้านแข้งเทพครับต้องฟาดแข้งกับทีมลุ้นแชมป์ถึงทางด้านสองทีมในห้านัดแรกของช่วงต้นฤดูกาลครับเจ้าปิงได้มองว่าครับนี่จะเป็นผลดีให้กับทีมครับการเจอทีมลุ้นแชมป์ในช่วงต้นฤดูกาลมันก็จะมีทั้งข้อดีตรงที่ว่าเราได้เห็นกันไปเลยครับว่าเราจะทำได้ดีแล้วหรือมีตรงไหนที่ยังคงต้องปรับปรุงครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ